126 ปอนด์ครับ ไทยกับไทยอีกแล้วครับขุนพลเอกเมืองนนท์วันนี้จะพบกับบ้านบึงเพชรบ้านบึงครับ โอ้โหสายมายังติดบังครับ ขวา
ไว้ ขวาถีบซ้ายสาดครับขุนพลจับยกคืนขวา
จะมาแล้วครับลูกหนักลูกแรงของบ้านบึงครับโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายขุนพลก็ยังดีดมาครับ ขยับเข้าไปโอ้ยต่อยหมัด
18 19แม่ร่างกายต้องการประทะเลยครับเอาครับ ต้องลงทุนครับบ้านบึงซ้ายตบ ซ้ายตบแล้วยังไงครับยังไงซ้ายจะพาดก้านคอ ยกที่2ต้องเร็วขึ้น แลกกันสนุกครับคู่นี้พอๆกันนะครับดูแล้วจะจับทางแม่นกว่ากันเท่านั้นอย่าหลุดครับอย่าหลุดครับ
มีหมัดน่ากลัวนะครับบ้านบึงเพชรบ้านบึงครับ ตอนนี้เริ่มแรกแล้วครับไม่ อัดเข้าไปวงในโอ้โหเสียบเข่าขวา แต่ว่ายัง
ไปเอาครับคนละทีครับ
แม่เสือจะไปจูบกำปั้นจริงๆครับ
โอ้ยมีงัดมีหงายครับเอาครับเดินเร็วขึ้นครับบ้านบึง
กระโดดเข้าต่อยครับโอ้โหวงในครับเสียบเข่า
<laughs> โตโยต้าระยองเดินชนเข้าไปเอาแลกกันคนละที
ขยับเข้ามาก็โอ้โหตอนนี้ครับแหม่ต้องบอกว่าอยู่ในทางปืนเลยครับแข้งซ้าย
ดูใครจะยุบขวาก็โดนครับเอาแล้วครับ โอ้โหสุดมันครับคู่นี้แล้วไม่หนีด้วยนะครับ
โอ้ย
ไม่มีใครออกจากวงกลมคนนั้นแพ้ครับเอา มาตีตีมาตีไป
ครับ โอ้โหเดินต่อยขวาครับ แหม่แต่ว่าวันนี้ต้องลงทุนเลยนะครับบ้านบึงครับ จะเข้าถึงตัวต้องฝ่ายมีย่อท้อครับ ไม่มีคำนี้ในพจนานุกรม ถีบไปที่บริเวณหัวเข่า แลกกันคนละแข้งครับขยับไปบ้านบึงครับหัวแข้งขวากระโดดต่อยรวบได้แต่ว่าขุนพลตี กดน็อกได้ก็อยากจะกดน็อกครับโดนหมัดซ้ายขุนพลอีก โอ้โหกลับกลายว่าเป็นยิ่งเดินยิ่งหลวมหรือเปล่าครับ แม่ไม่เข้าแล้วครับอาศัยจังหวะฝีมือนะครับไม่ถึงตัวแล้วครับขออีกหนึ่งชุดครับก่อนหมดยก
ดูช็อตสวยๆครับโอ้โหซ้ายดอกนี้ ขวาดิสเบรกครับนี่ครับตีเพื่อสร้างจังหวะครับ สร้างจังหวะด้วยแล้วตัดจังหวะทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับ พอขยับนี่ถีบหน้าขานะครับแม่ลูกนี้ต้องฝึกนะครับสวยงามมากดึงจิ้มครับไม่โดนแต่เขี่ยพับในครับ เป็นมวยที่ออกอาวุธได้เนียนตาครับโดยเฉพาะตีนซ้าย
18 For our winner from the red corner ขุนพลเอกเมืองนนท์เข้าสู่รอบชิงชนะ